กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงเกิดจากอะไร กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงเกิดจากกล้ามเนื้อที่เป็นกล้ามเนื้อที่ใช้ลืมตา นะครับ เป็นกล้ามเนื้อที่เปิดตาขึ้น กล้ามเนื้อมัดนี้มันจะ เรียกว่า levator นะครับ เป็นก็เรียกกล้ามเนื้อ levator เอ่อกับอีกตัวหนึ่งมันจะมีสองชั้นซ้อนกันอยู่ ตัวตัวตัวหนึ่งก็จะเป็น bulbar muscle กับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น levator จะซ้อนกันอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วมันจะดึงจะดึงขึ้นมาแบบนี้ เพราะฉะนั้นการแก้ไข ตา ที่มีกล้ามเนื้ออ่อนแรงนั้น ปัจจุบันนี้เราจะใช้ระบบ แผลเล็กๆนะครับ เจาะแค่นี้ลืมตานะครับ เจาะแค่นี้แล้วก็ล็อกไปเลย ใช้ระบบล็อกแล้วก็ซ่อนรอย เอ่อหลับตาครับ โดยทั่วไปก็จะกรีดกันยาว นะครับ แล้วก็เปิดแผลให้กว้าง แล้วก็ไปตัด ซึ่งจะตัดแล้วก็เอากล้ามเอาเอาเนื้อเยื่อนะครับ ตาเนี่ยที่มันยืดตาที่มันยืดแล้วมาต่อกันเข้าไปใหม่ อันนี้ก็เป็นวิธีที่สอง ส่วนวิธีที่สามก็คือมองกล้องนะครับ ไม่ทำอะไรเลยทำแต่เรื่อง เอ่อแต่งกล้ามเนื้ออย่างเดียวหลับตาครับ ก็ต้องเปิดชั้นแล้วก็เข้าไปทำด้านใน เราเรียกว่าไปตัดแต่งกล้ามเนื้อ bulbar หรือ bullectomy อันนี้ก็จะมีสามวิธีนะครับ เพราะฉะนั้นตัดจากข้างในเราเรียกว่า bullectomy ทำจาก กรีดแผลยาวนะครับ แล้วก็ ไปตกแต่ง levator นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ open นะครับ ส่วน วิธีทำแผลเล็กนะครับ ก็เรียกว่าลืมตาครับ เป็นการแล้วก็ล็อกเทคนิคก็เข้าไปแล้วทำ plication โดยใช้วิธีการล็อกซึ่งเป็นระบบล็อกของ ทีมแพทย์ จักษุ ธีรพร